EP 1968 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา วิชา กฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งและ วิธี พิจารณาความอาญาสอบวันที่ 30 มีนาคม 2539 คำถาม ข้อ 1 นางไข่มีภูมิลำเนาอยู่ จังหวัดนครปฐม และมีกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินแปลงหนึ่ง ตั้งอยู่ที่จังหวัด ราชบุรี มาปรึกษาท่านว่า เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2538 นายเดี่ยวซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัด เพชรบุรี ได้เช่าที่ดินนางไข่เปิด เป็นอู่ประกอบกิจการซ่อมรถยนต์ แต่ไม่ชำระค่าเช่าในกำหนด ค้าง อยู่รวม 50,000 บาท ทวงถามก็เพิกเฉย และเมื่อปลายปี 2538 นายเดี่ยว ได้หลบหนี ไป มีภูมิลำเนาอยู่ประเทศสิงคโปร์ อีกกรณีหนึ่งนางไข่มีสิทธิ์ได้รับที่ดินดังกล่าวบางส่วนทางมรดก ได้ยื่นคำร้องต่อ เจ้าพนักงานที่ดินอำเภอเมือง ราชบุรี เพื่อขอรับโอนมรดกแต่นายโด่งซึ่งมีภูมิลำเนา อยู่จังหวัดกาญจนบุรีไปคัดค้าน ต่อเจ้าพนักงานที่ดิน นางไข่ จึง รับโอนมรดกไม่ได้ ขณะนี้นายโด่งถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก 5 ปี อยู่ที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี นางไข่ต้องการฟ้องไปในเดือนเมษายน 2539 ขอให้ขับไล่นายเดี่ยวและบริวารกับเรียก ค่าเช่าที่นายเดี่ยวค้างชำระ กับฟ้องให้นายโด่ง ถอนคำคัดค้าน การขอรับโอนมรดก ให้ท่านแนะนำนางไข่ว่า จะฟ้องนายเดี่ยวกับนายโด่ง ที่ศาลใดได้บ้าง ถงคำตอบข้อ 1 กรณีนายเดี่ยวเป็นการฟ้องขับไล่บุคคลใดๆออกจากอสังหาริมทรัพย์ อันมีค่าเช่า ซึ่งเป็นสิทธิ์ หรือประโยชน์อันเกี่ยวด้วยอสังหาริมทรัพย์คือ เจ้าของอสังหาริมทรัพย์มีสิทธิ์ติดตาม มีสิทธิ์ที่จะติดตามเอาคืนซึ่งทรัพย์สิน ของตน จากบุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์จะยึดถือไว้ และได้ซึ่งดอกผลแห่งอสังหาริมทรัพย์นั้น จึงต้องเสนอคำฟ้องต่อศาลที่อสังหาริมทรัพย์นั้น ตั้งอยู่ในเขตศาล ไม่ว่าจำเลยจะมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่ หรือต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนา อยู่ในเขตศาล ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 4 ทวิ และเพื่อประโยชน์ในการเสนอคำฟ้อง ในกรณีที่จำเลยไม่มีภูมิลำเนา อยู่ในราชอาณาจักร ถ้าจำเลยเคยมีภูมิลำเนาอยู่ณที่ใดในราชอาณาจักร ภายในกำหนด2 ปี ก่อนวันที่มีการเสนอคำฟ้อง ให้ถือว่าที่นั่นเป็นภูมิลำเนาของจำเลย หรือถ้าจำเลยเคยประกอบกิจการในราชอาณาจักรให้ถือว่า สถานที่ที่เคยใช้ประกอบกิจการ ภายในกำหนด2 ปีก่อนนั้น เป็นภูมิลำเนาของจำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 3 อนุ 2 วงเล็บกอไก่ วงเล็บขอไข่ ดังนั้น นางไข่จะฟ้องนายเดี่ยวที่ศาลจังหวัด ราชบุรีซึ่งเป็นศาลที่ที่ดินของนางไข่ตั้งอยู่ในเขต และ เป็นศาล ที่ให้ถือว่าจำเลยมีภูมิลำเนา อยู่ในเขต กรณีเคยประกอบกิจการอยู่ก่อนฟ้อง ไม่เกิน2 ปีด้วย ตามมาตรา 4 ทวิ และมาตรา 3 อนุ 2 วงเล็บขอไข่ หรือที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นศาลที่ให้ถือว่าจำเลย เคยมีภูมิลำเนา อยู่ภายในกำหนด2 ปี ก่อนวันที่มีการเสนอคำฟ้อง ตามมาตรา 4 ทวิ และมาตรา 3 อนุ 2 วงเล็บกอไก่ก็ได้ กรณีนายโด่ง เป็นการฟ้องบังคับ ให้ไปถอนคำคัดค้าน การขอรับโอนมรดกเท่านั้น มิได้บ่งถึงการที่จะบังคับแก่ ตัวทรัพย์คือที่ดิน จึงไม่ใช่คำฟ้องที่เกี่ยวด้วยอสังหาริมทรัพย์ หรือสิทธิ หรือประโยชน์ใดๆอันเกี่ยวด้วยอสังหาริมทรัพย์นั้น วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 955/2137 นางไข่ ต้องเสนอคำฟ้องต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนา อยู่ในเขตศาล หรือต่อศาลที่มูลคดีเกิดขึ้น ในเขตศาล ไม่ว่าจำเลยจะมีภูมิลำเนา อยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 4 อนุ 1 นายโด่ง ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี ตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาล ภูมิลำเนาของนายโด่ง ครั้งสุดท้ายก่อนฟ้องคดีคือ ที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีจนกว่า จะได้รับการปล่อยตัว ตามประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา 47 และนายโด่ง ได้ยื่นคำคัดค้านต่อเจ้าพนักงานที่ดินตามที่นางไข่ได้ยื่นคำร้องไว้ต่อ เจ้าพนักงานที่ดิน อำเภอเมืองราชบุรี เพื่อขอรับโอนมรดก มูลคดีจึงเกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดราชบุรี นางไข่จะฟ้องนายโด่งที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งนายโด่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขต หรือศาลจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาลก็ได้ ดังนั้น ข้าพเจ้าจะแนะนำให้นางไข่ฟ้องนายเดี่ยว ได้ที่ศาลจังหวัดราชบุรี หรือศาลจังหวัดเพชรบุรี และฟ้องนายโด่งได้ที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรี หรือศาลจังหวัด ราชบุรี ด้วยเหตุผล ดังกล่าวแล้ว